Give it to me like.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องโปรฟอร์ด by Nanny ค่ะ ที่ปรึกษาการขายโชว์รูมฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ปทุมธานีค่ะสำหรับช่องโปรฟอร์ด by Nanny นะคะ เป็นช่องทางการซื้อขายรถยนต์ฟอร์ดทุกรุ่นนะคะ ผ่านทางช่องทางออนไลน์ค่ะ ลูกค้าสามารถสแกน QR Code หรือทักไลน์ ID เข้ามาสอบถามข้อมูลโปรโมชั่นกับเซลแนนได้เลยค่ะตกแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งทุกแบบทุกสไตล์นะคะ แล้วก็โปรโมชั่นแคมเปญต่างๆนะคะเซลแนนจะจัดแคมเปญดีๆนะคะโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะอีก 1 คันนะคะ จัดทรงเมกายก 2 นะคะ กับหน้า Raptor แบบนี้นะคะ กับรุ่น Next Gen Ranger Sport 4x2 ค่ะ เกียร์ออโต้ 6 สปีดค่ะ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 974,000 บาทนะคะ สีขาวสวยๆ แบบนี้นะคะ กับการตกแต่งเท่ๆ แบบนี้เซลแนนจัดโปรนะคะ จัดตกแต่งและส่งมอบให้กับลูกค้าถึงที่บ้านเลยค่ะ ไปดูกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เรามีการเปลี่ยนด้านหน้าใหม่ค่ะ เป็นตัวกระจังนั่นเองนะคะ ตัวกระจังตัวนี้เป็นกระจังทรง Raptor นะคะ ตัวกระจังเป็นฟอนต์ FORD 3 มิตินะคะทำเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวฟอนต์ FORD เราสามารถดีไซน์ในส่วนของสีสันได้นะคะ เพิ่มเติมไฟ LED ด้านบนเต็มบาร์แบบนี้นะคะ ให้ค่าแสงสีส้มด้านบนนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนเน้นเพิ่มเติมให้ตัวนี้เป็นสกู๊ปทรง Raptor ที่ใหญ่ของเราเลยนะคะ ตัวสกู๊ปตัวนี้นะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้เลยสวยๆเลยค่ะ ตัวสกู๊ปนะคะ ติดที่ฝากระโปรงนะคะ ยิงซิลิโคนเก็บชิ้นงานให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตค่ะ ไฟด้านหน้ามาพร้อมกับไฟ LED นะคะ ตัวนี้ให้ค่าแสงสีขาวนะคะ มีไฟ Daytime Running ที่เป็นตัว C นะคะ ให้ค่าแสงสีขาวสวยๆเลยนะคะ บ่งบอก DNA ของรุ่น Next Gen เขานะคะ เราเพิ่มเติมให้นะคะ เป็นชุดครอบไฟด้านหน้านะคะ ตัวนี้สีดำด้านนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ด้านหน้าเป็นหน้า Raptor นะคะ ก็เป็นการขึ้นรูปชิ้นงานนะคะ ใหม่นะคะ ด้านหน้าเป็นกันชนที่เราขึ้นรูปนะคะเซตขึ้นมาใหม่นะคะ ให้เหมือนกับ แกะแบบมาจากหน้า Raptor พี่ยักษ์ใหญ่ของเรานั่นเองนะคะกันชนนะคะก็จะทำเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นก็คือสีขาวนะคะ แข้งด้านล่างเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ แบบ DNA แบบ Raptor เขานะคะ หรืออยากได้เป็นสีดำแจ้งได้นะคะ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้นะคะ ตัวสติกเกอร์ค่ะ แกะ DNA มาจาก Raptor เลยนะคะ เป็นสี แล้วก็ตัวกราฟิกสวยๆแบบสติกเกอร์ของ Raptor เขาเลยนะคะ ด้านหน้าเรามองไม่ออกเลยนะคะ ว่าเป็นรุ่นไหนนะคะ มองเหมือนพี่ยักษ์ใหญ่ของเราเลยนะคะ Raptor 3.0 นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตัวซุ้มล้อค่ะก็เพิ่มเติมนะคะ ติดตั้งให้เป็นทรง Raptor เช่นกันนะคะ ก็เป็นการงานสร้างขึ้นมานะคะ เป็นทรง Raptor โป่งแบบนี้นะคะ ติดตั้งพร้อมกับมีซีลยางกันรอยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บงานให้สวยๆเลยนะคะ แล้วก็ยึดน็อตตำแหน่งเดิมที่มากับตัวรถนะคะ อันนี้ก็ดูตัดกับสีรถนะคะ ที่เป็นสีขาวนะคะ ดูลงตัวมากนะคะ ด้านหน้ากระจังกันชนนะคะทำให้ด้านหน้ารถดูมีความล่ำขึ้นนะคะ จัดทรงรถให้นะคะ ให้เข้ากับตัวล้อแม็กที่เรามีการปรับเปลี่ยนนั่นเองนะคะ ตัวล้อแม็กค่ะ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ จากเดิมเป็นแม็กขนาด 18 นิ้วนะคะสำหรับรุ่นสปอร์ตเปลี่ยนให้เป็นแม็กขนาด 20 แบบนี้ออฟเซตแม็กเกียร์แบบนี้เลยนะคะลายออฟรถเท่ๆแบบนี้นะคะออฟเซตลบ 24 นะคะ ตัวนี้เป็นสีดำ flat black นะคะ มีความดำเงานะคะ แล้วก็เป็นลายออฟโรดสวยๆแบบนี้นะคะ แบรนด์เอเวมพายพลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับแบรนด์นี้นะคะ รัดมาพร้อมกับยาง oversize แบบนี้นะคะ ดอกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ซีรีส์ยางค่ะ 33คูณ12.5 R20 นะคะ จัดทรงรถให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ยกขึ้นไป 2 นิ้วนะคะ survey bar เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วงเลี้ยวต่างๆ ไม่ติดนะคะ รุ่นสปอร์ตนะคะเขามากับตัวดิสเบรกด้านหน้าด้วยนะคะ ตัวนี้มีครีบระบายความร้อนมาเรียบร้อยแล้วจากตัวรถนะคะ จากโรงงาน อันนี้ก็ทำให้รถนะคะ ดูสวยและล่ำขึ้นนะคะ มาพร้อมกับตัวแก้มข้างนะคะ ตัวนี้เจาะจริงระบายความร้อนได้จริงนะคะ เป็นสีกาไฟแบบนี้นะคะ กระจกเป็นพับไฟฟ้าออโต้นะคะครอบกระจกเป็นสีกาไฟแบบนี้มีไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ด้านบนถ้าลูกค้าอยากจะเพิ่มในส่วนของราวหลังคาสามารถเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ตัวนี้เราแต่งให้เหมือน Raptor นั่นเองเขาไม่มีราวหลังคาเราก็ไม่ใส่ให้นะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เราเพิ่มเติมให้ค่ะเป็นเบ้ากันรอยนะคะ ตัวนี้กันรอยเวลาเปิดประตูนะคะ ฟิล์มเซรามิกติดให้รอบคันค่ะดำๆแบบนี้นะคะ เป็นบานหน้า 60 รอบคัน 80 ค่ะ ลายสติกเกอร์นะคะพาดมาถึงด้านท้ายเลยนะคะ แกะ DNA มาจาก Raptor นั่นเองนะคะ มีคำว่า Raptor ด้านท้ายแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ซุ้มล้อติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้านหลังด้วยนะคะ อย่างที่นันแจ้งนะคะ ตัวล้อแม็กจะพอดีกับซุ้มนะคะ ทรงรถสวยๆ ทรงเมกาล่ำๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟท้ายของรุ่นสปอร์ตนะคะ เป็นไฟท้าย LED แบบตัว C ด้านท้ายด้านบนนะคะ ด้านล่างเป็นแบบตัวโคมนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เป็นชุดครอบไฟท้ายเท่ๆแบบนี้นะคะ ชุดครอบไฟท้ายเป็นสีดำด้านนะคะ มีตาแมวด้านข้างด้วยนะคะ เวลามีรถมาด้านข้างสะท้อนแสงนะคะ ก็จะทำให้ ทัศนวิสัยต่างๆ ชัดเจนขึ้นนะคะ ก็ทำให้ดูสวยด้วยนะคะ ด้านท้ายค่ะเป็นดีไซน์ของ Next Gen Ranger นะคะ ก็จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ย้ายตำแหน่งมาให้เรียบร้อยแล้ว DNA ของเขานะคะคำว่าสปอร์ตนั่นเองนะคะเราติดตั้งสติกเกอร์นะคะพาดมาถึงท้ายแบบ Raptor เลยนะคะ หรือลูกค้าอยากจะติดตั้งเพิ่มเติมที่เป็นตัวกาบฝาท้ายที่เป็นฟอนต์ FORD สามารถแจ้งเพิ่มเติมได้นะคะ ตัวสปอร์ตนะคะมีโลโก้ด้านหลังนะคะ ฝังมาด้วยกล้องถอยหลัง มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็อะคริลิกท้ายนะคะคำว่า Ranger ติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็รุ่นสปอร์ตนะคะ เป็นฝาท้ายแบบ Easy Lift ด้วยนะคะ ก็มีน้ำหนักเบามากๆเลยนะคะ ให้มาตั้งแต่ตัวสปอร์ตแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะแนนเป็นผู้หญิงนะคะ เปิดฝาท้ายได้เบามากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ กันชนท้ายค่ะ เป็นกันชนท้ายเดิมที่มากับตัวรถนะคะ ก็ดูดีไซน์ดูด้านแข็งแกร่งแบบนี้เลยนะคะ บันไดด้านข้างมีมาให้อยู่แล้วนะคะ จากโรงงานนะคะ อย่างที่แนนแจ้งสติกเกอร์นะคะ เราให้รายละเอียดถึงในส่วนของฝาถังน้ำมันนะคะ ก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ งานสวยมากๆนะคะ เป็นงานกราฟิกสวยๆแบบนี้เลยนะคะภายในรุ่นสปอร์ตนะคะ ก็หรูหราสปอร์ตนะคะ ตามชื่อรุ่นเขาเลยนะคะ ภายในนะคะเป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยสีกาไฟแบบนี้เลยนะคะ หน้าจอกลางขนาด 10.1 นิ้วค่ะ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ สามารถปรับแอร์อิสระซ้ายขวาได้ด้วยนะคะ ให้มาเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-pass นะคะ จอหลังหน้าปัดขนาด 8 นิ้วนะคะ แท่นชาร์จแบบ wireless ไร้สายนะคะ เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง 4 โหมดนะคะ มีปุ่มปรับโหมดการขับขี่ใกล้ๆตัวเกียร์เลยนะคะ ปรับง่ายๆเพียงแค่กดปุ่มนะคะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังดีไซน์สปอร์ตเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ มีสกรีนคำว่าสปอร์ตนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดูหรูหราและลงตัวดูสปอร์ตมากๆเลยสำหรับรุ่นนี้นะคะ ภายในนะคะดูหรูหราดูสปอร์ตมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ราคาค่าตัวไม่ถึง 1 ล้านนะคะ แต่แต่งให้แบบตัวนี้เลยค่ะ แบบตัว1.9 ล้านแบบนี้เลยนะคะโปรฟอร์ด by Nanny แต่งให้แบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเซลแนนได้เลยเบอร์อยู่ด้านบนนี้นะคะ เบอร์ของแนนค่ะ 098 ค่ะ 464 2364 ค่ะ Line ID ค่ะ earl_ ค่ะ nan9779 แล้วก็ท้ายคลิปจะมี QR code ไว้ที่ท้ายคลิปด้วย สแกน QR code ทักเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเซลเนียนได้เลยนะคะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องโปรฟอร์ด by Nanny ไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าแนนจะมีโปร แนนจะมีการตกแต่งสวยๆ เท่ๆนะคะ มาอัปเดตให้กับลูกค้าได้รับชมเรื่อยๆค่ะ วันนี้แนนขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Give it to me like. I love you.